นักวิชาการก็ย้ำนะคะว่าปรากฏการณ์นี้เป็นเรื่องที่ไม่เกินความคาดหมายสักเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกหลาย ๆ ครั้ง แต่ว่าการมีประเด็นในลักษณะนี้ถกเถียงกันถือเป็นบรรยากาศที่ดี อาจารย์ใช้คำว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างเฮลตี้ในสังคมนะคะ เพราะว่ามีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนถกเถียงกันด้วยนะคะ ซึ่งประเด็นนี้ก็สอดคล้องกับที่พระมหานภันต์สันติสุภัทโทนะคะ ซึ่งได้มองไว้ว่าปรากฏการณ์การปะทะกันทางความคิดเนี่ยเกิดขึ้นเรื่อยๆในสังคม แต่สิ่งสำคัญมากกว่าคือเราจะอยู่ร่วมกันอย่างไรภายใต้ความเห็นต่างค่ะ
คุณค่าบางอย่างที่
เรื่องนี้พระมหานภันต์สันติพุทโธได้ชวนสังคมทำความเข้าใจกับการเปิดพื้นที่พูดคุยว่าน่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งละค่ะ หลักการสำคัญคือฝ่ายที่อยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ตัวเองเคารพและเชื่อมั่น ต้องคำนึงถึงวิธีการที่จะไม่ผลักให้ผู้เห็นต่างหรือฝ่ายตรงข้ามเป็นฝ่ายตรงข้ามนะคะ เพราะว่าทุกการเปลี่ยนแปลงจะมีโครงสร้างของความเชื่อและวัฒนธรรมเดิมอยู่ด้วยเสมอ ในขณะที่ฝ่ายซึ่งไม่เห็นด้วย ก็จะเป็นไปได้หรือไม่นะคะ ที่จะมองให้ไปถึงเป้าหมายและคุณค่าที่แท้จริง ซึ่งผู้ที่ต้องการเปลี่ยนก็อยากจะสื่อสารให้สังคมโดยไม่ขุ่นเคืองไม่พอใจกับคำพูดบางคำพูด ซึ่งอาจจะไปบดบังจากเป้าหมายนะคะท้ายที่สุดแล้วก็คือการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนเนี่ยค่ะ จะสร้างการมีส่วนร่วมให้กับทุกคนได้อย่างไร ได้เปิดพื้นที่การพูดคุย โดยหากมีการรับฟังความคิดเห็นกันแบบ Public Hearing มีกระบวนการของผู้ที่เกี่ยวข้องได้มาตกลงร่วมกัน ก็จะนำไปสู่สิ่งที่ทุกคนเห็นพ้องกันนะคะ ว่าจะเปลี่ยนแปลงร่วมกันอย่างไร
การพยายามเคลื่อนไหว สื่อสารในสิ่งที่ตัวเองเคารพเชื่อความเท่าเทียมสิทธิมนุษยชน หรือการพยายามหรือสร้างอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันมันขัดกับการพัฒนาเนี่ยแล้วก็มีความกล้าหาญที่ทำอย่างนั้นเนี่ยเป็นเรื่องน่าชื่นชมก็จริงแต่ก็อยากจะชวนคนรุ่นใหม่ลองพิจารณานิดหนึ่งก็ได้ว่าการทำให้เป็นประเด็นทางสังคมลักษณะนี้ได้รับการถกเถียงเนี่ย ข้อดีคือจุดติด แล้วคนเห็น ข้อไม่ดีคือการผลักผู้เห็นต่าง หรือผู้ที่อาจจะไม่ได้เห็นต่างแต่แต่รู้สึกรับไม่ได้กับวิธีการสื่อสาร มันก็เท่ากับผลักคนเหล่านั้นเนี่ยออกไปยืนฝั่งตรงข้ามทุกการเปลี่ยนแปลงแม้มันจะมีสาระสำคัญแต่แน่นอนโครงสร้างของสังคมเดิมความเชื่อแบบเดิมมันมีอยู่ ผู้ที่อาจจะไม่เห็นด้วยแต่ลองมองให้เห็นหลักการวัตถุประสงค์ของเขาได้ไหมอย่าไปขุ่นเคืองอย่าไป อย่าไปรู้สึกว่าเออมาโจมตี สิ่งที่เกี่ยวข้องกับสถาบันที่เป็นที่รักที่คนที่เชิดชูก็จะมีความรู้สึกว่าด้อยค่า ถ้าเกิดเราโดนความรู้สึกไม่พอใจนั้นเนี่ยครอบงำเราก็จะไม่ไม่สามารถมองเห็นถึง purpose หรือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่อาจจะมีสารมีคุณค่าบางอย่างที่อยากจะสื่อสารให้กับสังคมเห็นฉะนั้นสิ่งที่อาตมาอยากชวนทำก็คือชวนทั้งสองฝ่ายเนี่ยปรับในส่วนที่ตัวเองปรับได้ถ้าเป็นอย่างนี้อันนี้แหละมันคือการฟังซึ่งกันและกันมันคือการเปิดพื้นที่ใจของตัวเองให้เกิดการรับฟังกันและถ้าทำอย่างนี้อาตมาเชื่อว่าในที่สุดเนี่ยมันก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงแล้วก็ยั่งยืน